เราทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่เคยถามตัวเองไหมว่า แล้วถ้าปีที่เพิ่มขึ้นมาเหล่านั้น เป็นปีที่เราต้องนอนป่วยอยู่บนเตียงล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ไปไกลกว่าแค่อายุขัยครับ นั่นก็คือ healthspan หรือช่วงชีวิตที่เรามีสุขภาพดีอย่างเต็มที่ โดยอ้างอิงจากงานวิจัยที่น่าทึ่งของดรเอริกโทโพที่จะมาเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับเราครับ ก่อนอื่นเลยคำว่า healthspan เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเรามีชีวิตอยู่กี่ปี แต่มันคือจำนวนปีที่เราใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรง มีความสุข ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรังต่างๆ ครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเปรียบชีวิตเราเป็นเส้นเชือกเส้นหนึ่ง อายุขัยก็คือความยาวทั้งหมดของเชือกเส้นนั้น แต่ healthspan คือส่วนของเชือกที่ยังแข็งแรงและมีสีสันสดใส เป้าหมายของเราก็คือการทำให้เชือกส่วนที่สดใสเนี่ยมันยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้เส้นเชือกแห่งสุขภาพดีของเรามันยาวขึ้นไปพร้อม ๆ กับอายุที่เพิ่มขึ้น เราจะลดช่องว่างตรงนี้ได้ยังไง วันนี้เรามีคำตอบมาให้ครับ จากงานวิจัยของดรโทโพ เราได้คัดมาเน้น ๆ เลยครับ กับ 5 ปัจจัยสำคัญ ที่บางข้ออาจจะทำให้หลายคนคาดไม่ถึง แต่บอกเลยว่ามันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพของเราได้จริง ๆ เอาละครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย เรื่องของการออกกำลังกาย หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ เชื่อไหมครับว่าการลงทุนเวลาแค่ 1 นาที แค่นาทีเดียวจริง ๆ ในการออกกำลังกายเนี่ยมันให้ผลตอบแทนที่วัดผลได้แล้วนะครับ และนี่คือผลตอบแทนที่ว่าครับ โอ้โห การออกกำลังกายแค่ 1 นาที อาจจะเพิ่มเวลาในชีวิตกลับคืนมาให้เราได้ถึง 5-8 นาที นี่มันเป็นการลงทุนที่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับเนี่ย ที่มันสุดยอดก็คือว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้ทำงานแค่กับกล้ามเนื้อนะครับ แต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นยาวิเศษที่ส่งผลไปทั่วทั้งร่างกายเลย มีงานวิจัยที่พบว่ามันจะส่งสัญญาณเล็ก ๆ ไปปลุกเซลล์ทุกส่วนในร่างกาย เหมือนการกดปุ่ม refresh ให้ระบบทั้งหมดทำงานได้ดีขึ้น และก็แข็งแกร่งขึ้นครับ มาต่อกันที่ปัจจัยที่ 2 เรื่องนี้อาจจะทำให้หลายคนขนลุกได้เลยนะครับ เพราะมันคือภัยเงียบที่ซ่อนตัวอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบๆ ตัวเรานี้เอง คือเรื่องนี้มันน่าตกใจมากจริง ๆ นะครับ เราเคยได้ยินว่าไมโครพลาสติกเนี่ยมันอยู่ในทะเลอยู่ในอาหารใช่ไหมครับ แต่การศึกษาล่าสุดพบว่ามันเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราแล้วจริง ๆ ครับ แถมยังไปเกาะอยู่กับคราบไขมันที่อุดตันในหลอดเลือดแดงของเราด้วย แล้วมันส่งผลร้ายแรงแค่ไหน ลองดูที่กราฟนี้กันครับ กลุ่มคนที่ตรวจเจอพลาสติกในหลอดเลือด มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจวาย สโตรก หรือเสียชีวิตสูงกว่าคนที่ไม่เจอถึง 4 เท่าครึ่ง ย้ำอีกทีนะครับ 4 เท่าครึ่ง ภายในระยะเวลาแค่ 3 ปีเท่านั้นเอง นี่เป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากครับ และนอกจากพลาสติกแล้วก็ยังมีอีกเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ นั่นก็คือฝุ่น PM 2.5 ครับ งานวิจัยชี้เป็นในทางเดียวกันเลยว่า จริง ๆ แล้วอาจจะไม่มีระดับไหนที่ปลอดภัยสำหรับร่างกายเราเลย เรื่องนี้มันบอกเราชัดเจนเลยนะครับว่า healthspan ของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกทำคนเดียว แต่สิ่งแวดล้อมก็มีส่วนสำคัญมากๆ ข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งข้อที่ 3 จะพาเราเดินทางเข้าไปสำรวจโลกที่อยู่ข้างในร่างกายของเราเองครับ นั่นก็คือพลังของเหล่าจุลินทรีย์ตัวจิ๋วที่อยู่ในลำไส้ของเรา หรือที่เราเรียกกันว่า สวนในร่างกายนั่นเอง คืออาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันเนี่ย มันเหมือนกับการเลือกว่าเราจะส่งเสริมจุลินทรีย์ทีมไหนในลำไส้ของเราครับ ถ้าเรากินเนื้อแดงเนื้อแปรรูปเยอะๆ ก็เหมือนเราไปเลี้ยงแบคทีเรียทีมตัวร้ายที่จะสร้างการอักเสบให้ร่างกาย แต่ถ้าเราหันมากินพืชผัก ถั่วธัญพืชเยอะขึ้น ก็เหมือนเราไปสนับสนุนทีมจุลินทรีย์ฝั่งดี ที่จะช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกายครับ แล้วผลลัพธ์มันต่างกันแค่ไหน น่าทึ่งมากครับ แค่เราเปลี่ยน แค่อย่างเดียวนะครับ จากการกินเนื้อสัตว์แปรรูปวันละหนึ่งส่วน มาเป็นโปรตีนจากพืชแทน แค่นั้นจริงๆ ก็อาจช่วยลดความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมได้ถึง 19%เลยทีเดียว มาถึงข้อที่ 4 กันแล้วครับ ข้อนี้เป็นแนวคิดที่ล้ำสมัยและน่าสนใจมากเลย นั่นก็คือ ความแก่ชราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งร่างกายนะสิครับ คือลองนึกภาพแบบนี้นะครับ เราอาจจะคิดว่าอายุเรามีแค่ตัวเลขเดียวตามปฏิทิน แต่จริงๆ แล้วอวัยวะแต่ละส่วนในร่างกายเราเนี่ยเขาอาจจะมีนาฬิกาเป็นของตัวเองครับ อย่างในตารางนี้ คนคนเดียวกันอายุจริง 45 ปี แต่หัวใจกลับมีอายุทางชีวภาพปาเข้าไป 55 ปีแล้ว ซึ่งช่องว่าง 10 ปีตรงนี้แหละครับ ที่เป็นสัญญาณเตือนถึงความเสี่ยงที่สูงขึ้นของโรคหัวใจ นี่เป็นแนวคิดใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราดูแลสุขภาพไปเลยในอนาคต และแล้วก็มาถึงข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งข้อสุดท้ายครับ เป็นเรื่องของการนอนครับ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แค่เรื่องว่าต้องนอนกี่ชั่วโมงนะครับ แต่เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องของความสม่ำเสมอ ซึ่งอาจจะสำคัญกว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะเลย เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการนอนถึงสำคัญกับสมองขนาดนั้น ก็เพราะว่าในสมองของเราเนี่ยเขามีระบบที่เรียกว่าไกลฟาติกครับ นึกภาพเป็นเหมือนทีมแม่บ้านที่จะออกมาทำงานเฉพาะตอนที่เราหลับลึกเท่านั้น เพื่อเก็บกวาดของเสียที่สมองสร้างขึ้นมาตลอดทั้งวัน ถ้าทีมนี้ไม่ได้ออกมาทำงาน ของเสียก็จะสะสมจนสมองรวนได้ครับ และนี่คือข้อมูลเด็ดจากการศึกษาด้วยอุปกรณ์สวมใส่ครับ เขาพบว่าปัจจัยที่อาจจะสำคัญยิ่งกว่าจำนวนชั่วโมงที่เรานอน กลับกลายเป็นความสม่ำเสมอครับ ใช่แล้วครับ การเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดิมๆทุกวันเนี่ยมีความเชื่อมโยงอย่างมากกับการลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุได้เลย เอาละครับ เรามาทบทวน 5 กุญแจสำคัญสู่ healthspan กันเร็วๆนะครับ 1. การออกกำลังกายคือการลงทุนเวลาที่คุ้มค่าสุดๆ 2. ภัยเงียบจากสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบต่อเราจริงๆ 3. อาหารที่เรากินเข้าไปเป็นตัวกำหนดสุขภาพจากภายใน 4. อวัยวะของเราอาจจะแก่ไม่เท่ากัน และ 5. ความสม่ำเสมอของการนอน คือหัวใจสำคัญครับ พอเราเอาทั้ง 5 ข้อนี้มารวมกันนะครับ เราจะเห็นภาพใหญ่ขึ้นที่ดรโทโพเรียกว่า Lifestyle Plus ครับ มันคือการมองให้ลึกไปกว่าแค่การกินอาหารดีๆ ออกกำลังกาย แต่คือการทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา กลไกในร่างกายของเรา และรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเรา มันส่งผลต่อกันและกันยังไง หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ มีอะไรเล็กๆ สักอย่างไหมที่เราทุกคนสามารถเริ่มปรับเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเป็นการลงทุนให้กับชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรงขึ้นในอนาคตของเรา ขอบคุณที่ติดตามการวิเคราะห์ในครั้งนี้ครับ